ไปปั๊บอีกนะ
อืม
ไปนอนไปนี่
ไปโน่นไปนี่ลงทาน
เออ
อืม ของค่อยก็จะเป็นของคุณประนอมเมื่อเช้านี้พันห้าป้า
อืม
แล้วก็ของคุณอะไรนะอีกแปดร้อยเดี๋ยวค่อยจะลงชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
ไปได้ยุดจุดเลย
เขียนไว้เลย
อ่านั่นแหละจดไว้แล้วก็เอาให้ป้าจดจดไว้แล้วก็ให้ป้าลงคลิปให้เพื่อน ร่วมทำโรงทาน <laughs> เจ้าหัวโฟกป้าแตน
แม่เราก็
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
ตำแจ่วกินกับอันนั้นซื้อ มีโป่งอะ
ปลาแดกปลาแดก
มีเสื้อปะแดะ
ไม่เสือเนาะ
กินกับข้าวสวยต้องใส่
ใส่เนาะ
เอาแค่แบบราดข้าวให้มันมีรสชาติกินกับไข่ต้มนะ
พอจี
ถ้วยน้อยไม่ได้แบบ ถ้วยน้อยจะแจ่ว
เพื่อนน้อยเสื้อเจ็บปลาไทยบ้านเฮาเอาเก็บไว้เบิดแล้วบ่
ไม่ได้กับถ้วยใหญ่นะ
ย่าเอาไปวางพระไม่
เออเสื้อรถ
ข้าวข้าวไปก่อนวิ่นละ เพราะเรากินข้าวแล้วเขาก็ไปทำงานเหมือนกัน เจ้ากระทงได้จังหวะพอดี
จะกินอะไร ย่าจะกิน
เสาใจดี
อะไร
วันเสาร์ใจดี
แตงกวาก็มีนะลูก
รัฐบาล
ฮะ
เจ้าละ
ได้ไปย่างแล้ว
ไม่รู้เขาก็ถามเจ้านะจะทำอะไรเนี่ยมามามา
หมูหายอยู่ที่สับจ้ะ
โทรศัพท์บอก ผัดกะเพราหมู
ต้มจืด
ไม่จะทำต้มแล้วก็จะผัดใส่บวบอีก มีพัดบอกมาจะมาบวบ
กะเพราเราตอนนี้ต้นใหญ่แล้วเนาะ
อืม นะ
เก็บภาพไว้สักหน่อยซิเผื่อเราได้ทำคลิป
จะเอา
มันตั้งชื่อเลย
ไปแล้ว
อืม
ไม่
เออตั้งแล้ว
น้อย
โอ้ยดูตั้งหมดเลยเข้าไป ย่าบอกว่าลูกแล้วไปไป
มาทุกคน ทานข้าวกันค่ะทุกคน กับข้าวของเรา หลังจากสวไปเดินตามหาวัวนะคะทุกคนกับข้าวเราก็ นี่ค่ะไข่ต้มข้าวสวย แล้วก็ โอ้โอ้แจ่วเราเพิ่งตามเมื่อกี้กินกับข้าวสวย นี่คือ ไม่มีอันอื่นนะทุกคนนี่คือของแท้ของจริง กินข้าวกัน เป็นไงเมื่อเมื่อเช้าพวกเจ้าไปเจอวัวที่ไหนนะ
ฮะ
ไปพอใช้งวดอ่ะ
สวนปาล์มเลย
งัวบอก สวนปาล์ม
สวนปาล์มลอยน้ำข้ามไปบ่
สวน เกี่ยวหมดเลย
หืม
เมื่อเมื่อเช้าไปเจองัวที่สวนปาล์ม แล้วก็ ข้ามน้ำไม่ได้แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่พวกเจ้าข้ามน้ำไม่ได้
อืม
แล้วบัวมันข้ามไปได้ไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันข้ามได้ยังไง
มันเป็นมันควายแล้วมันแค่
ควายนี่ลุยเป็นลุยอันนี้นะงัวมันทำไมมันข้ามได้
เสือภาษาอีสานเนาะ ควายมันลอยน้ำได้นะแต่วัวมันน่าจะจะไม่
อืมแล้วทีนี้ชาวมันเลยมาตามชาวบ้านคนหนึ่งที่อยู่เถียงนาพาไปข้ามไปเอาน้อย แกก็เลยพาไปไกลมาก
อืม อืม
สวนปาล์มน่ะประมาณเป็นพันต้น
จะพาไปเอาเหรอ
แกพาไปเอา
แล้วจะให้ให้อะไรของขวัญกันไหม
ให้อยู่
อืม
ให้กาแฟแกร้อยหนึ่ง
อืม
แกพาข้ามไปเอานู่นสระบัว
คราวนี้ก็คงจะเป็นประสบการณ์แล้วจะปลูกอะไรต้องระวังแล้ว
อืม บอกป้าดาบอกว่าถ้าเราไม่เจองูวันนี้เราไม่ต้องกลับคืนไปวังปู่นะป้าดา
อืม สมควรเหลือเกินอยู่กันไม่รู้กี่ตา
ป้าดาป้าดาก็บอก ย่าอย่ามาเรียกกันอยู่นั่นแหละ
อืม
ว่าเขาละว่าทรงเท่าเฮ็ดหยัง คือมันตกใจไปถามคนกรีดยางเขาก็บอกไม่เจอไม่เจอถามใครก็ไม่เจอ
อืม
แต่ชาวบ้านเขาก็น่ารัก ให้พาไปเอาเขาก็พาไปเอา มาเลิกกินข้าวกับไข่ต้ม เติมพลัง ตอนนี้รถสกูตเตอร์ที่ไว้อยู่ที่สวนยางเขายังไม่ไปเอา
อืม กินสกูตเตอร์ไว้ย่างรอหาเลยบ่ะ
แรกๆเข้าไปในป่ายูคาไม่เจอ มาสวนอ้อยไม่เจอ
อืม
มาสวนยางไม่เจอ
อืม
ข้ามไปทุ่งนาอีกไม่เจอไปสวนยางอีกไม่เจอ
อืม
ข้ามไปสวนปาล์ม สุดสวนปาล์ม ถึงเจอ ไปแต่เช้ามืด เช้าวิ่งไปขอปู่ โอ้ยเห็นในเด้อปู่เด้อเห็นมันนี่เด้อปู่เด้อ
ไม่เจอแล้ว ไม่ใช่จังไหนอยู่ง่วน
ยืนอยู่จะงอกอยู่ทั้งสองแม่ลูก
บ่ไปไสเลยบ่
ค่อยหาย
มันก็บ่ไป
มันคลอง
มันคลอง
อืม
เสือกมันยาวมันเลยคลอง
เสือมันยาวมันคลอง
เออมันวาสนาสุเจ้าเนาะ
อืม
คันบ่คลองนี่ปานนี้จักเขามาใช้แล้ว
ไม่รู้มันจะไปถึงไหนมันคลอง ดินบ้านนี่กำลังกระลายโพด
โทษฐานการทำบัวหายทุกคน ข้าวไข่ต้มจบเกม
อืม
โทษฐานการทำบัวหาย ข้าวไข่ต้มจ้ำแจ่ว
แม่น แจ่วกับบริจำมันเผ็ด
แจ่วประจำประจำเพชรอีก
เผ็ดอีก
อืม
ป้าดาไม่มีแรงเลยไปนอนแล้ว
นอนแล้ว
เออ ให้แกนอนไป
อืม
อืม แก
แต่ค่อยมาเติมพลังอยู่
แกทุกข์ใจตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ่าเป็นคนผูกไงทุกข์ใจกว่าเพื่อน
อืม
เป็นคนผูกแล้วหลุด ลุงเคยบอกว่าเวลาเขาจะผูก บัวใส่กับหญ้า ต้องหักยอดมันลง ทบแล้วก็มัด
อืม
แล้วก็ดูดีว่ารากหญ้าเนี่ยมันดึงง่ายไม่ง่าย
อืม
มัดหัก มัดเชือกหัก มัดตอไอ้
ไปเอากับข้าวก่อน
ไอ้กอหญ้าคอมมิวนิสต์อะไรเงี้ย
อืม
ต้องหักให้มัน ทับเชือกแล้วก็ดึง และต้นไม้เล็กๆเนี่ยอย่าไปผูกเพราะมันลูดได้เวลามันเดินไปน่ะ
อันนะเขากำลัง
วาสนายังดีอยู่นะ
เขากำลังมาเด้อ
เออ
เขาซื้อของเก่าเขาโทรมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันก็ขายเลย
ซื้อมาโทรมา
เออ
ของเก่าอะไรที่เป็นที่แบบมันไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ก็ขายเลย
แล้ว จำมา
ลูก
เศษเหล็กเศษล้ออะไรที่แบบมันชิ้นเป็นอันนั้นขายได้ขาย
นะ
ลังอยู่บ่อง
ขายแล้วเขาก็มา
เคลียร์ความสะอาด
ขายแล้วก็เขาก็มาซื้อถุงขยะถุงขลือนี่ละ
อืม ขายกันมาซื้อถุงขยะซื้อหยังนี่ละมัน
อืม
นี่เนี่ย อืม
อืม
ต่อไป ค่อยก็จะไปแพ็คของ
ตลาดอะไรอ่ะ แกว่าลังมาลัง
แพ็คของไปรอบเมื่อกี้ เอฟ ซี สั่ง
ลังติดอยู่ที่จอดรถ
สั่งห้าชิ้น อย่างละชิ้น ค่อยส่งไปชิ้นเดียว ค่อยเป็นคนแพ็คเอง ไม่มีใครแพ็คช่วยค่อย เพราะนั้นน่ะ ค่อยรับผิดชอบ แกก็โทรมาหาแอนบอกว่าแอน
ป้าสั่งส่งให้อันเดียวบ่
แม่แม่สั่งห้าแต่ป้าส่งให้แอนเดียว
อืม
แม่ก็บอก แม่ก็บอก แอนบอก แล้วแกก็สั่งเพิ่มอีกอันนึงเป็นห้าเหมือนเดิม ให้ป้าส่งไปรอบนี้ <laughs>